เคยได้ยินคำว่าแมวเก้าชีวิตไหมครับ สิ่งนี้ถ้าข้อมูลตรงๆเลยก็คือเป็นความเชื่อจากยุคอียิปต์โบราณ ซึ่งแมวถูกยกย่องจากสังคมอียิปต์สูงมาก ส่วนในบริบทสุภาษิตอังกฤษโบราณคำว่าแมวเก้าชีวิต มีความหมายถึงการที่แมวมีทั้งหมดเก้าชีวิตหรือเก้า part สามชีวิตแรกเอาไว้เล่นและตื่นเต้นกับชีวิตที่มีอยู่สำหรับสามชีวิตถัดมาเอาไว้ใช้เที่ยวไปในที่ต่างๆและสำรวจสิ่งใหม่ๆส่วนสามชีวิตที่เหลือเอาไว้ใช้ในที่ที่พวกเขาพอใจจะอยู่และที่เกริ่นมาทั้งหมดนี้ก็พอให้เป็นความรู้เพราะเรากำลังจะนำเสนอเรื่องราวของนักฟุตบอลที่ไม่ต่างอะไรกับแมวเก้าชีวิตซึ่งล่าสุดเพิ่งจะสร้างชื่อเสียงเป็นที่พูดถึงอีกครั้งในวัยสามสิบเจ็ดปีด้วยการพาต้นสังกัดเลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพได้สิทธิ์กลับมาเล่นในลีกสูงสุดอีกครั้งซึ่งคนนั้นก็คือเจมี่ วาร์ดี้นั่นแหละครับเรื่องราวของเจมี่ วาร์ดี้ก็ต้องบอกว่าไม่ต่างอะไรกับนิยายที่เคยขึ้นแท่น best seller ในยุคสมัยหนึ่งเมื่อไม่นานปีมานี้นะครับเป็นนิยายชีวิตนักฟุตบอลที่สร้างชื่อเสียงเริ่มต้นจากศูนย์เรื่องราวของนักฟุตบอลที่กลายเป็นแรงบันดาลใจจากภาพจำของการเป็นนักเตะที่สร้างตัวตนมาจากพื้นฐานความอดทนและความรักในกีฬาฟุตบอลชนิดที่ว่าถ้าฟุตบอลคือความฝันความอดทนและความมุ่งมั่นก็คือเชื้อเพลิงที่ผลักดันให้เจมี่ วาร์ดี้เดินทางมาจนมีวันนี้นั่นแหละครับเพื่อนๆแฟนบอลที่ชื่นชอบการเล่นกีฬาโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลก็สามารถแก้ไขจุดอ่อนและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้กับ พี เอส ซี Performance พัฒนาขีดความสามารถของผู้เล่นเพื่อสร้างผู้เล่นประสิทธิภาพด้วยหลักสูตรการฝึกพัฒนาศักยภาพด้านความแข็งแกร่งและความฟิตสำหรับนักฟุตบอลเพื่อยกระดับขีดความสามารถของตัวเองอีกทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงจากอาการบาดเจ็บเรียนรู้เทคนิคและระบบการฝึกจากสถาบันชั้นระดับโลก เอ็กซอร์ ซึ่งหากใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดที่เพจ พี เอส ซี Performance Training โดยโคโจ Performance Specialist ได้เลยครับจากจุดเริ่มต้นที่แค่อยากเล่นฟุตบอลให้กับสโมสรเชฟฟิลด์เวนเดย์ที่เป็นสโมสรประจำเมืองที่ตัวเองเกิดสู่การโดนสโมสรประจำเมืองเกิดปฏิเสธไม่มอบสัญญาให้ตอนอายุ สิบห้าถึงสิบหก ปีส่งให้วาร์ดี้เจอกับทางแยกของชีวิตที่ต้องเลือกความฝันกับความเป็นจริงและใครจะไปคิดว่าเห็นแบบนี้ครั้งหนึ่งเจมี่ วาร์ดี้เคยต้องทำงานในโรงงานทำขาเทียมมาแล้วนะครับแต่ด้วยความตระหนักดีว่าค่าตอบแทนจากอาชีพดังกล่าวไม่อาจจะพาให้เขาพลิกชะตาชีวิตได้ช่วงเวลาเดียวกันนั้นเจ้าตัวก็เลยพยายามมองหาสถานที่ทดสอบฝีเท้าทางฟุตบอลไปด้วยครับกระทั่งไปลงเอยกับสโมสรนอกลีกอย่าง Stocksbridge Park Steel กับค่าเหนื่อยก้อนแรกในชีวิตการเป็นนักฟุตบอลที่ได้รับ สามสิบ ปอนด์ต่อสัปดาห์ชีวิตเหมือนกำลังไปได้สวยแต่ต่อมาความคึกคะนองช่วงอายุ ยี่สิบ ปีพาให้ตัวเจมี่ วาร์ดี้ตกไปอยู่ในสถานการณ์วิวาทก่อนไปจบที่การถูกศาลสั่งคุมประพฤติพร้อมกำไลข้อเท้าจองจำให้ไม่สามารถออกจากบริเวณบ้านได้หลังเวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไปโดยที่ตัวของวาร์ดี้ก็โดนโทษนั้นอยู่ราวครึ่งปีแต่เจ้าตัวก็ไม่ได้ท้อและถือว่ามันเป็นบทเรียนจากนั้นเขาก็ได้เข้าสังกัดฮาลิแฟกทาวน์ซึ่งทำการยื่นซื้อเจมี่ วาร์ดี้ไปด้วยค่าตัว หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนแรกในชีวิตเพราะก็ทำผลงานในซีซั่นแรกกับสโมสรใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ต่อยอดไปยังฟลีตวูดทาวน์มีผลงานเคยสร้างชื่อยิงประตูทีมจากพรีเมียร์ลีกในการแข่ง เอฟ เอ คัพจนกุนซือของแบล็กพูลที่เป็นทีมในลีกสูงสุดณเวลานั้นอดรนทนไม่ไหวพยายามแต่งข้อเสนอระดับ เจ็ จ็ดแสนห้าหมื่น ปอนด์ขอซื้อตัวเขาไปร่วมทีม แต่ตอนนั้นฟลีตวูดทาวน์ไม่ยอมรับข้อเสนอดังกล่าว แต่ก็จะเห็นนะครับว่าย่างก้าวของเจมี่ วาร์ดี้สูงขึ้นมาเรื่อยๆตามลำดับอยู่ตลอดเมื่ออิงว่าตอนแรกมีค่าตัว หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์เท่านั้น แต่การที่ฟลีตวูดทาวน์ปฏิเสธข้อเสนอของแบล็กพูลไปในตอนนั้นในอีกทางหนึ่ง มันก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ๆอีกจุดในชีวิตของเจมี่ วาร์ดี้ เพราะในเวลาต่อมากลายเป็นเลสเตอร์ซิตี้ที่ในเวลานั้นอยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพมาดึงตัวเจมี่ วาร์ดี้ไปร่วมทีมในที่สุดครับ และมันก็กลายเป็นไทม์ไลน์สำคัญ เป็นจุดเริ่มต้นของตำนานจิ้งจอกเก้าชีวิต ที่ยืนหยัดคงกระพันมาจวบจนปัจจุบันนั่นเอง จากนักเตะนอกลีกใช้เวลาไม่ถึง สาม ปี ข้ามขั้นมาอยู่ในสโมสรระดับลีกรองของประเทศ อันนี้ก็ว่าทึ่งแล้วนะครับ แต่ที่น่าทึ่งชวนให้รู้สึกมหัศจรรย์ยิ่งกว่าก็คือ เขาใช้เวลา สอง ปี พาจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้เลื่อนชั้นกลับคืนสู่ลีกสูงสุดได้ในฤดูกาล สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า ตามด้วยการกลายเป็นตัวละครสำคัญในหนังสือเทพนิยายจิ้งจอกกับปีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก เคยมีการเปรียบเปรยนะครับว่าเจมี่ วาร์ดี้นั้นมีวันนี้ได้ก็เพราะเลสเตอร์ซิตี้ หรือถ้าลงลึกกว่านั้นเจมี่ วาร์ดี้เองที่ยอมรับว่าเขามีวันนี้ได้เพราะโอกาสที่คุณวิชัยศรีวัฒนประภา เจ้าของสโมสรผู้ล่วงลับได้หยิบยื่นมาให้ทำให้เขามีความผูกพันกับเลสเตอร์ซิตี้มากเป็นพิเศษ และเป็นเหตุผลด้วยว่าทำไมในวันที่เลสเตอร์ซิตี้ทีมแตกหลังคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในวันที่ซูเปอร์สตาร์ต่างแยกย้ายไปเติบโตกับสโมสรอื่นที่ใหญ่กว่าเดิม แต่เจมี่ วาร์ดี้ยังคงอยู่ตรงนี้เสมอ และอยู่ยาวนานมาจนทุกวันนี้ ทั้งๆที่ช่วงเวลาหนึ่งเขาก็เคยตกเป็นข่าวกับอาร์เซนอลอย่างหนักหน่วง แต่เขาก็ไม่คิดตีตัวไปไหน จากกองหน้านอกลีกวันหนึ่งกลายมาเป็นกองหน้าที่ทำลายสถิติ ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกติดต่อกันของรุดฟานนิสลอยที่ทำเอาไว้ สิบ เกมติดต่อกัน โดยตัวของวาร์ดี้ทำได้ สิบเอ็ด เกมติดจากกองหน้านอกลีกสู่การพาเลสเตอร์ซิตี้ไปเล่นในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแถมไปไกลถึงรอบ แปด ทีมสุดท้าย จากกองหน้านอกลีกสู่การพาเลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพและจากกองหน้านอกลีกสู่การจารึกชื่อว่าเป็นกองหน้าที่ทำประตูในเกมพรีเมียร์ลีกได้ถึงหลักร้อยเมื่อปี สองพันยี่สิบ กระทั่งถึงวันที่เลสเตอร์ซิตี้มีอันต้องตกชั้นและกลับไปเริ่มต้นใหม่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพหลังขึ้นมาโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกอยู่เกือบ สิบ ปี แต่เสื้อหมายเลขเก้าของเลสเตอร์ซิตี้ก็ยังคงเป็นเจมี่ วาร์ดี้คนดีคนเดิมคนนี้เสมอ ทั้งที่ในตอนตลาดนักเตะเปิดตัวเขาก็มีทางเลือกอย่างการจะไปเล่นโกยเงินก้อนสุดท้ายในลีกซาอุดิอาระเบีย แต่เขาก็เลือกจะทำตามเสียงหัวใจโดยการจงรักภักดีต่อกับเลสเตอร์ซิตี้ต่อไปพร้อมความตั้งใจก็คือการพาเลสเตอร์กลับขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกให้ได้อีกครั้ง ปัจจุบันในวัย สามสิบเจ็ด ปี วาร์ดี้ทำประตูในลีกรองไปทั้งสิ้น สิบแปด ประตู เป็นหนึ่งในส่วนสำคัญที่พาเลสเตอร์ซิตี้ตีตั๋วเลื่อนชั้นกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้ง โดยใช้เวลาแค่ปีเดียวที่ตกไป เคยมีคนถามคำถามเจมี่ วาร์ดี้เรื่องการย้ายทีมออกจากเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ซึ่งตัวเขาเองก็ตอบแบบเรียบเฉยตามสไตล์แบบได้ใจความสั้นๆว่าย้ายออกจากเลสเตอร์น่ะเหรอ พวกเขาต้องการผมในวันที่ไม่มีใครสักคนต้องการ ฉะนั้นผมจะไม่มีวันทำให้พวกเขาต้องผิดหวังเด็ดขาด จะเห็นได้เลยครับว่าชีวิตลูกหนังของเจมี่ วาร์ดี้แทบไม่ต่างอะไรกับคำภาษิตแมวเก้าชีวิต ที่เราได้ยกมาปูเรื่องของเขาไว้ในคลิปนี้ จะต่างก็เพียงเจมี่ วาร์ดี้ไม่ใช่แมว แต่คือจิ้งจอก และที่สำคัญเขาไม่ใช่จิ้งจอกธรรมดา เพราะถึงวันนี้ทุกคนต่างเรียกเขาในนามราชันจิ้งจอกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยินดีต้อนรับกลับสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งครับเลสเตอร์ซิตี้